อุปนิสัยพระเจ้าตากสินชอบสนทนากับนักบวช เนื่องจากในจดหมายไม่ได้ระบุวันออกเดินทางอย่างแน่ชัด มองซิเออร์เรอบองอาจเดินทางออกจากเมืองปอดิเชอรีราวปลายเดือนพฤษภาคมหรือเดือนมิถุนา พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบสาม และถึงกรุงธนบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบสี่ เนื่องจากต้องแวะพำนับหลายจุดและประสบปัญหาลมทะเลที่เป็นอุปสรรคในการเดินทางล่าช้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบสี่ มองซิเออร์เรอบองและคณะมิชชันนารีได้เข้าเฝ้าพระเจ้าตากสินและทูลเกล้าถวายบรรณาการ พระเจ้าตากสินมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานหมาก ให้คณะมิชชันนารีรับประทาน พร้อมด้วยผ้าและเงินตราตามธรรมเนียมโบราณ และรับสั่งให้เสนาบดีจัดหาที่ดินพระราชทานให้คณะมิชชันนารีเพิ่มเติม ต่อมาในวันที่สองเมษายนได้มีการจัดงานขึ้นปีใหม่ ได้มีการจัดงานขึ้นปีใหม่ ลื่นกันรื่นเริงทั่วพระนคร พระเจ้าตากสินทรงพระเกษมสำราญพระราชฤทัยมาก โปรดเกล้าให้คณะมิชชันนารีเข้าเฝ้า จึงได้ลงประทับกับเสื่อธรรมดา นั่งเสมอกับพวกที่มาเข้าเฝ้าอย่างไม่ถือพระองค์ ทรงสนพระทัยคริสตศาสนาไม่น้อย แล้วมีพระราชปฏิสันถารกับคณะมิชชันนารีอย่างเป็นกันเอง เช่นทรงไต่ถามว่า ถ้าพระเจ้าไม่มีตัวตนแล้วจะพูดกับมนุษย์ได้อย่างไรเล่า นอกจากนี้ยังทรงเห็นชอบกับแนวปฏิบัติของพวกมิชชันนารี ที่หากเข้ารีตบวชเป็นพระแล้วห้ามไม่ให้สึกและห้ามไม่ให้มีเมีย ทรงมีพระราชประสงค์จะให้พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาถือปฏิบัติเช่นกัน จึงทรงหันพระองค์ไปทางที่พระสงฆ์เข้าเฝ้า แล้วรับสั่งว่าเมื่อใครบวชแล้วจะสึกไม่ได้ และจะมีเมียไม่ได้เป็นอันขาด และทรงย้ำพระสงฆ์ต้องเรียนรู้ภาษาบาลีเพื่อใช้ศึกษาพระพุทธศาสนา เฉกเช่นพวกนักบวชคริสต์ที่ต้องศึกษาภาษาละตินเพื่อใช้ศึกษาคริสตศาสนา ค่ะ ก็ได้เล่าให้ฟังกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวฟังฟังเพลงสักครู่นะคะ กลับมารับฟังช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ